เราจะไปพักที่พัทยา1คืนนะคะ แล้วก็จะไปเกาะล้านกันค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะไป
พัทยา
เกาะล้าน ห้องนอนค่ะ ใหญ่มากชอบ decoration ตรงนี้มากเลยอะซึ่งสิ่งที่แบบว้าวมากเลยนะคะ ทุกคนในห้องนี้ก็คือ ใครบอกว่าแฟนน่ารัก แฟนคือแกล้งไม่หยุด ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบแท็บแล้วนะคะในช่อง Tabbii.K เราจะไปต่างจังหวัดกันอีกแล้วค่ะ ซึ่งเราจะไปพักที่พัทยา1คืนนะคะ แล้วก็จะไปเกาะล้านกันค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ เราจะไปกับคุณโอ๊คแล้วก็หนูรี แล้วก็ Amy kitiya นะคะ บอกเลยว่าแตกแตนเหมือนเคยนะจ๊ะ ซึ่งเราจะไปพักกับคุณโอ๊คก่อน1คืนนะคะ แล้วก็จะไปเจอหนูรีกับคุณแอมที่พัทยาจ้า ไปกันเลยค่ะ เย้ ขอบคุณค่ะ มีของฝากอะไรให้แฟนเอ่ยฮะ
สปอนเซอร์ของช่องเราเอ้ยไม่ใช่ <laughs> สปอนเซอร์ของเราเอง
นี่
KFC
KFC อ่ะโอเค เดี๋ยวเราเข้าโรงแรมกันเลยจ้า ซึ่งเรามาถึงนะคะ เราก็จะขึ้นรถกอล์ฟอย่างนี้เลยจ้า ไป เข้าป่าเลยนะเนี่ย มาเหมือนแบบปลีกวิเวกเบาๆโห staycation เปลี่ยนโรงแรมไปเรื่อยๆนะฮะ ถึงแล้วนะคะ อันนี้ก็คือห้องของเราในวันนี้ ไหนขอดูห้องหน่อยค่ะ ซึ่งเราเดินเข้าห้องมานะคะ โซนแรกก็เป็นโซนห้องน้ำจ้าก็คือใหญ่มากทุกคน มีตู้อาบน้ำตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็น his and her นะคะ ตรงนี้ชอบไหม his and her
ดีมาก
จะได้ไม่ต้องมาแย่งเราใช้ โซนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนค่ะ ใหญ่มากชอบ decoration ตรงนี้มากเลยอะซึ่งสิ่งที่แบบว้าวมากเลยนะคะ ทุกคนในห้องนี้ก็คือแตนแตนแตน สระว่ายน้ำส่วนตัวเพื่อนๆแบบจึ้งมากให้ดู โซนด้านนอกนะคะ ก็จะมีระเบียงซึ่งใหญ่มาก แล้วก็ต่อไปกับสระว่ายน้ำเลยจ้า ซึ่งโรงแรมนี้นะคะ The Gem Mining นะคะเขาแต่งเป็นแนวแบบออกแอฟริกานะทุกคนให้ดูก็คือมีหัวนู่นหัวนี่หัวนั่นแล้วก็นอกจากนั้นอ่ะห้องนี้ยังปรับเปลี่ยนเป็น one bedroom ได้เพราะมี partition ตรงนี้ให้เราก็สามารถเลื่อนมากั้นข้างเตียงเนี่ยแล้วกลายเป็น1 bedroom ได้นะคะซึ่งสระว่ายน้ำตรงนี้นะคะก็คือเดินลงจากห้องนอนได้เลยนะทุกคนหรือไม่เราจะแบบลงจากตรงระเบียงตรงนู้นก็ได้สะดวกสบายมากๆทุกคนแล้วแอร์มันก็เย็นมากเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวเรื่องร้อนนะจ๊ะแต่เราต้องกลัวแค่เรื่องเดียวคือเรื่อง ยุงจ้ะถ้าเกิดเราเปิดไว้ก็จะมียุงนะคะทุกคนแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆก็คือเตียงคือใหญ่มาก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  มากเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะทำอะไรกันต่อจ้า เวลานี้นะคะก็เป็นเวลาเบาๆนะมาเปลี่ยนชุดแบบว่ายน้ำไปถ่ายรูปกันนะคะเดี๋ยวจะแปะรูปไว้นะว่าเราได้รูปดีแค่ไหนนะคะแปะแปะแปะซึ่งชุดนี้นะคะเป็นชุดที่2นะจ๊ะให้ดูเบาๆ เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนนะคะ ใครบอกว่าแฟนน่ารัก แฟนคือแกล้งไม่หยุด เกาะไม่ปล่อยอะไรวะเนี่ย ปล่อย
ไม่ปล่อย
ตอนนี้นะคะเราก็ได้สั่งผัดไทยค่ะ <laughs> แล้วก็หมูทอดฮะมากินกันนะจ๊ะแล้วก็จะดูซีรีส์ใช่ไหมคะคุณโอ๊ค
กำลังจะต่อซีรีส์ให้แฟนดูอยู่เนี่ย
<laughs> แต่มันน่าจะต่อยากอยู่หนึ่ง โอเคค่ะขอไปนอนก่อนนะคะแล้วเจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะบ๊ายบาย ฮัลโหล good morning นะคะทุกคนตอนนี้ก็คือตื่นแล้วแต่ยังง่วงมากอยู่เลยคุณโอ๊คสั่งข้าวมาให้กินแล้วนะคะแล้วก็สั่งอาหารมาเพิ่มนะ <laughs> ซึ่งเดี๋ยวเรากินข้าวกันนิดหน่อยนะคะแล้วเราก็จะเปลี่ยนชุดอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็เช็คเอาท์แล้วนะคะ โอเคตอนนี้นะคะก็คือยังแต่งหน้าไม่เสร็จแต่เดี๋ยวจะไปแต่งต่อบนรถนะคะซึ่งเรากำลังจะเช็คเอาท์แล้วก็เดี๋ยวไปเจอคุณหนูรีกับคุณ Amy kitiya นะคะตอนนี้ขอขึ้นรถแล้วก็ไปแต่งหน้าให้เสร็จก่อนนะจ๊ะ
A few moments later.
เปิดคลิปก็คือ KFC จ้ะซึ่งวันนี้เราจะไปพัทยา
เกาะล้าน
เอ้าเกาะร้าน เริ่มต้นคลิปก็คือกิน KFC เลยจ้า
ฉันว่า KFC อ่ะก็เข้าแทบเบี้ยนะเดี๋ยวฉันติดต่อให้เลย
กินเหมือนกันกินบ่อยมาก
กินบ่อยจริงๆ
เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าทริปนี้เราจะแตกแตนกันแค่ไหนจ้า ซึ่งห้องพักที่เราอยู่ในวันนี้นะคะก็อยู่ที่โรงแรม Madeline East View นะคะห้องพักสวยมากแล้วก็แบบใหญ่อะสะอาดมากเพราะเป็นโรงแรมใหม่นะคะใครอยากมาพักได้เลยนะจ๊ะราคาแบบดีมากๆเลย ตอนนี้เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือที่ท่าเรือแหลมบาลีไฮนั่นเองเพื่อจะไปเกาะล้านแต่ทริปนี้บอกเลยว่าเราจะอยู่ที่พัทยานะคะซึ่งไปเกาะล้านก็คือไปกินข้าวไปชิลแล้วก็กลับมาที่พัทยานะจ๊ะโอเคไปลงเรือกันเลยจ้า เรามาถึงท่าเรือแล้วนะจ๊ะร้อนมากค่ะ สุดปังปัง
ปังปลังปังปีปังบุริเยนะน้องนะ
นี่นะคะเรือที่เราเช่าเหมาลำในวันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 2,100 บาทใครที่อยากมาเกาะล้านก็แนะนำนะจ๊ะให้เช่าเรือไปเลยไปละจ้า ดูหัวสิ
ไปรองเท้า
พร้อมอะไร
พร้อมกิน
เรือมาถึงก็คือถามเจ้าของเรือเลยว่าร้านอาหารอยู่ไหน
ซึ่งเรามาถึงแล้วอย่างแรกที่เราจะต้องทำก็คือ
รับประทานค่ะ
กินนะ เราอยู่ที่ร้านอะไรนะ
แสงอรุณ
เมื่อกี้ Nureee บอกว่าอยู่ร้านรุ่งอรุณนะคะซึ่งร้านเนี้ยก็จะมีแบบซีฟู้ดสดๆปลาหมึกสดๆอาจจะถ่ายให้ดูนิดนึงนะคะแล้วใครที่อยากดูฟุตเต็มๆคลิปเต็มๆนะคะก็ไปดูได้ที่ช่อง
รุ่งอรุณ
Amy kitiya นะจ๊ะ กินเสร็จกันเรียบร้อยนะคะใครที่อยากดูคลิปเต็มๆได้ก็ดูที่ช่อง
Amy kitiya จ้า
ร้อนไม่ไหวแล้วหนึ่ง
ขอบคุณมิกกี้เมาส์มากเลยนะคะขอบคุณแท็บช่วยชีวิตกูไว้ได้มากเลย
ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็มานั่งเล่นนะคะที่คาเฟ่ชื่อมาเร่นะคะร้อนมากจ้ะหน้าตอนนี้ก็คือแดงแต่คือรองพื้นตัวนี้ไม่ drop นะใช้ Dior นะคะ Forever Skin Glow เลิศเมื่อกี้นะคะก็ได้ไปถ่ายรูปมาแล้วนะคะคุณเอมมี่ก็ถ่ายรูปมาแล้วเดี๋ยวจะแปะให้ดูนะคะว่าเราถ่ายรูปแล้วเป็นไงบ้างนะจ๊ะทำไมอ่ะ
ไม่ให้ดูหรอก ไม่ได้ถ่าย
<laughs> โอเคแปะแปะแปะเดี๋ยวเราจะกลับพัทยาแล้วนะคะแล้วมาดูกันว่าคืนนี้เราจะแตกแตนเหมือนเดิมหรือเปล่า
พร้อมมากจ้าพัทยาพร้อม
อ่ะปิดกล้อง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  โอเคตอนนี้นะคะเปลี่ยนชุดแล้วซึ่งเราจะไปเที่ยวกันแบบนี้นิดหน่อยๆนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าคืนนี้เราจะทำอะไรกันจ้า ทำไมชุดแบบพร้อมกันจังเลยอ่ะโดยเฉพาะคุณหนูลี เธอฉีกเสื้อไม่ได้แล้วนะ
ฉันมีกระดุมแล้ว เป็นรูปหัวใจอย่างนี้แล้วผ่ากลางอย่างนี้ฉีกอกอย่างนี้
โอเคกำลังกลับบ้านแล้วนะคะ หนูรีบทำไมเธอเมาอ่ะ
ไม่เมาคุณก็กินอยู่เอ็ดมากมันกินหม่าล่า ไม่ได้เมานะ ไม่ได้เมานะ
โอเค ตอนนี้ตื่นแล้วนะคะเมื่อคืนนี้หนักหน่วงมาก
ไม่ได้เมานะ ไม่ได้เมานะ
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะคะ ต้องบอกเลยร้านนี้อร่อยมาก เป็นร้านยำดังในพัทยาอีกร้านหนึ่งที่ห้ามพลาดเลยนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะก็ถึงบ้านแล้วนะคะ เหนื่อยมากๆเลย ยังไงใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แบบนิดนึง สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ อย่าลืมกด subscribe แบบนิดนึงนะ แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ คุณจะได้ดูคลิปใหม่ๆจากช่องแท็บตลอดเวลาแน่นอนค่ะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย